เรามาเริ่มคลิปที่สองนะคะ ก็จะเป็นพยัญชนะพิเศษ ของภาษาเยอรมันเนาะ ตัวที่หนึ่ง S Z S Z S Z wie Fußball S Z wie Fußball เนาะ S Z สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีแป้นพิมพ์ ตัวนี้เนาะมันจะคล้ายๆตัว B แต่ว่าสังเกตด้านล่างมันจะมีช่องว่างนะคะ ถ้าใครไม่มีตัวพยัญชนะตัวนี้ ก็แค่ใช้ตัว S สองตัวแทนกันได้นะคะ S สองตัวนะ ก็จะเป็นคำนี้เหมือนกัน บางคนนะคะ บางครั้งเราก็จะเรียกว่า scharfes S scharfes S นะคะ ก็คือตัว S Z นั่นเอง ตัวต่อมานะคะ หลายๆคนก็จะเห็นว่าบางครั้งจะเจอพยัญชนะที่เป็นตัว R แล้วมีจุดอยู่ข้างบนนะคะ ตัว O และมีจุดอยู่ข้างบน หรือเป็นตัว U ที่มีจุดอยู่ด้านบนนะคะ เพิ่งจะสอนเรียกแบบง่ายๆก่อน จุดด้านบนนี้จะเรียกว่า umlaut umlaut เวลาที่เป็นคำไหนมีจุดอยู่ด้านบน ก็เอาคำนั้นมาเรียกแล้วต่อด้วย umlaut ก็ได้นะคะ ในการออกเสียงเบื้องต้นในการเรียกตัวพยัญชนะ ตัวที่หนึ่งที่มีจุดด้านบนก็จะเป็น Ä Ä wie Apfel Ä Ä wie Apfel เห็นไหมคะ สังเกตอะไรไหมเอ่ย เวลาที่มีตัว R และมีจุดด้านบนเนี่ย จะออกเสียง แอ แอ ก็เหมือนกับแบบถ้าเรียกอีกประมาณหนึ่งก็คือแบบถ้าเราไม่ชอบอะไรก็บอกแอ อย่างเงี้ยนะคะ ก็คำเดียวกันนะคะ และมันก็จะเป็นพหูพจน์ ซึ่งหมายความว่ามากกว่าหนึ่งนะคะ Apfel Apfel ตัวนี้ก็คือลูกแอปเปิลเนี่ยมากกว่าหนึ่งนะคะ ถ้าออกเสียง แอ ออกยากนะคะ เราก็พูดคำว่า A umlaut A umlaut ก็คือตัวที่เป็นตัว R ใส่จุดด้านบนนั่นเองนะคะ Ä หรือ A umlaut Ä หรือ A umlaut U U คำนี้พึ่งก็ยังออกเสียงไม่ค่อยชัดนะคะ U U U V Österreich U U V Österreich นะคะ ก็จะเป็น O umlaut นั่นเอง O และก็ใส่ umlaut นะคะ U U V Österreich U หรือ O umlaut ต่อมานะคะ U U ปากจูนิดนึง <laughs> U U V Über U U V Über นะคะ ก็ U หรือ U ใส่ umlaut นั่นเอง U หรือ U ใส่ umlaut นั่นเอง เรามาลองเรียกอีกหนึ่งครั้งนะคะ S Z S Z Ä Ä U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  โอเคไหมคะ S Z ใช้ตัว S แทนกันได้นะคะ สองอันนะ S Z เขียนอีกแบบ ก็เขียนว่า S S ก็ได้ Ä เรียกอีกอย่างว่า A umlaut U U เรียกอีกอย่างว่า O umlaut U U เรียกอีกอย่างว่า U umlaut อันนี้ก็คือจะเป็นเบื้องต้นนะคะ ถ้าเพิ่งออกเสียงสำเนียงผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเพิ่งจะมีปัญหาเรื่องออกเสียงนิดหนึ่งนะคะ ก็ตัวที่มีจุดอยู่ด้านบนก็จะเป็น คำศัพท์บางอันก็จะเป็นพหุพจน์เนาะ แล้วก็บางอันก็จะเป็นคำสะกด ขึ้นหน้า เดี๋ยวเพื่อนๆเรียนไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นข้อแตกต่างเอง ไม่ต้องคิดมากนะคะ อันนี้คือพยัญชนะพิเศษ ของภาษาเยอรมัน เดี๋ยวภาษาต่อไป คลิปต่อไปเราจะมาลองสะกดคำดูนะคะ โอเคค่ะ